สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Facebook เนาะแล้วก็ Socialcam ได้เล่นไหมลูก ไม่เล่นนะคะน้องไม่เล่นเพราะน้องไม่เล่นโซเชียลอะไรเลยเนาะเล่นแต่อินสตาแกรม ใช่ไหม
Facebook ก็เล่นครับ
เล่น ชื่อน้องชิมอนตัดกันตั้งแต่เด็กแล้วเนาะ ก็ตอนนี้อายุเท่าไหร่ลูก
15ครับ
อายุ15นะครับสูงเท่าไหร่
170
170ไม่เจอกันนานหลายปีมากเพราะว่าน้องชิมอนเรียนหนักเนาะ ก็วันนี้มาตัดผมพี่แจ็คอยากให้ดู before เนาะโอเคไหมอายุ15นะคะพ่อเขากับพี่ค่ะอายุเท่ากันนะคะคุณเล็ก ยังไม่แก่เนาะ ก็โอเค เห็นตั้งแต่เด็กแล้วก็ระยะหลังๆมาประถมมาชิมอนใส่แว่นตา หน้าเปลี่ยนไปหมดเลยอะ แต่วันนี้ไม่ได้ใส่เนาะ ใส่คอนแทคป่ะลูก สูงมาก170ดูนะคะ วันนี้เราจะตัดดูนะว่า after เป็นยังไงเนาะ วันนี้น้องบอกว่าแค่ริมๆนะลูกเนาะ เดี๋ยวมาดูด้วยระหว่างนั้นจะถ่ายทำให้ดูด้วยบ๊ายบายค่ะ
รักกันอีกสักคำจะเก็บเป็นที่ระทึกไว้นึกถึงเธอจะเก็บไว้แบบเพ้อๆว่าเคยถูกเธอรัก
เรียบร้อยแล้วนะคะกับน้องชิมอนค่ะ นี่เห็นไหมเมื่อกี้ผ้าคลุมอยู่เลย ก็ผมหนานิดนึงเนาะก็ผมเด็กวัยรุ่นเนาะแล้วก็เป็น undercut น้องบอกว่าไม่ใส่เลยได้อะไรเลยได้ไหมพี่แจ๊คอะไรเงี้ย พี่ว่าได้ ไปไหนอันนี้ใส่แค่ใจนะคะใส่ใจนิดนึง โอเคเนาะเด็กอายุ15เอาอะไรมากมาย มาลุกขึ้นยืนสิลูก สูงเท่าไหร่ครับ
170ครับ
170ยังไม่มีแฟนนะคะแม่พ่อไม่อนุญาตวันนี้ลูกมา ยังไม่มีไม่ได้ยังมีไม่ได้นะคะอันนี้พ่อแม่มาเฝ้าเลยเห็นไหมตัดผมกับกระเทยปุ๊บพ่อแม่เฝ้าปั๊บเลย หันหลังนิดนึงลูก170เหรอเนี่ยชิมอน โอเคเนาะถ้าเพื่อนๆน้องๆคนไหนอยากตัดผมเป็น undercut แบบชิมอนเนาะหันน้ำมันเลยลูก ก็มาตัดผมที่นี่นะคะมีช่างหลายคนช่างหมดก็มีกี่คนนะมีกี่ตัวนะพี่บอยเนี่ย10นะ10ตัดผมขั้นเทพนะคะโอเคฝากน้องด้วยนะแล้วก็ผลงานติดต่อน้องหรืออะไรเงี้ย inbox มาเลย ฝาก follow IG น้องด้วยเนาะ IG อะไรลูก
ชิมอน AC ครับ
เดี๋ยวเราจะเขียนให้บนหัวคลิปนะจ๊ะชื่อ IG น้องฝาก follow ด้วยนะคะแล้วก็พี่แจ็คบอกว่าให้เล่น Socialcam ด้วยนะอยากให้น้องมีคนติดตามเยอะๆวันนี้ให้ไปสร้าง account เนาะแล้วถ้ามีอะไรแล้วเดี๋ยวพี่แจ็คจะ แชร์ให้เพื่อนๆนะรอบหน้ามาตัดผมพี่จะได้แบบประกาศเป็นทางการว่าน้องเล่นโซเชียลแล้วเนาะ สวัสดีค่ะลาทักทายนิดนึงลูก